เฮ้ยมันไม่เห็นจริงนะ
บอกได้ไงว่าไม่เห็นไม่เห็นเนี่ยไป
น่าแปลกนะทำไมไม่เห็นหัวหน้า
นั่นน่ะสิไหนบอกว่ามีไก่ย่างด้วย
โอ้หัวหน้าไฟลุกแล้ว
หัวหน้า
ไฟอีกแล้วเหรอ
ถอดไม่ได้นะหัวหน้าอย่าถอด
อย่าถอด ถอดยังออกไม่ได้ ถ้าถอดออกเมื่อไหร่ มันจะเห็นหัวหน้าทันที ต้องใช้สูตรวิชาการดับเพลิงของข้านอนลงเร็ว ทีม A ทีม B ตื้อ เรียบร้อย
คืนเงินเข้ามาเดี๋ยวนี้นะ
จะ
เงินอะไรทำไมต้องดุด้วยล่ะ
เป็นหนี้แล้วไม่ใช้ได้เหรอ
ข้ายืมท่านที่ไหนมีแต่ท่านน่ะยืมข้า
ข้ายืมเจ้าเหรอ
จำไม่ได้หรือไงอะ
หมดอะไรตายอยากนะชีวิต
อ๋อจริงด้วยโทษทีโทษที
คือ เฮ้ยใช้สูตรเดิมเป็นหลักแต่ให้หนักกว่าเก่า เฮ้ย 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 ดับละ
เธอต้องใช้ข้าต่างหากล่ะ
ติดอีก
โวยวายอะไรอีกล่ะ
ไม่คืนเงินจะกลืนให้เสียโฉม
เดือนก่อนข้าคืนให้แล้วไม่ใช่เหรอ
คืนแล้วเหรออ๋อใช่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 คืนแล้วนี่นา
เฮ้ยยังไม่แก่ซะหน่อยความจำเสื่อมหรือไงอ่ะ
ถึงว่า
ช่างเถอะนะข้าจะไม่พูดอีกแล้วนะ
สิ
อย่าว่างั้นงี้เลยตัดแม่งทิ้งเหอะมันเกรียมหมดแล้ว
เหลือแต่ตอ ยังดีกว่าไม่มีอะไรเหลือ